สวัสดีครับน้าหนิงสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
น้าหนิงสวัสดีค่
น้าหนิงสวัสดีครับ
ครับผมเนาะ
ะ
ค่ะ
น้าหนิงฝันดีวสันครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาศูนย์สามแตกครับ
ค่ะศูนย์สาม
รวยยกยกช่องเนาะครับเนาะ
ค่ะ
มาที่งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันหกร้อยหกสิบเจ็ดครับ มาติดตามเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับน้าหนิงเนาะฝันแนวไหนครับน้าหนิงบอกสู้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ ไอ้ บ่เว้าอย่าบ่ยบ่เว้ายาวค่ะมื้อนี้สิเว้าสั้นๆแบบกระชับแบบเอาถูกโลด
เอา เอาถูกเลยเนาะครับเนาะ
เพราะว่าฝันดีมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝันแนวไหนครับ
ฝันว่าล้อสีบเอาเหรียญมาให้จ้ะ
ล่อสิบ
ราชการไอองค์เก่านะ องค์ใหม่เนาะราชการองค์ใหม่ราชการที่สิบ
รัช รัชกาลที่สิบอืมครับผม
ไอ
ครับผม เพิ่นเอาเหรียญอีก
เอาเหรียญมาให้หลายเหรียญสิบค่ะหลาย
ครับ
ค่ะ
เหรียญสิบ
ไอไอ
เอาเหรียญสิบมาให้
ไอ แต่ว่ามันเป็นรูปเหรียญนะจำได้ว่าเป็นไอ พระเจ้าแผ่นดินล้อสีบค่ะมั่นใจเพราะว่า
ครับ
ไอ มั่นใจเลยค่ะงวดนี้หนูมั่นใจมาก
ครับ ครับ
เพราะว่าไอ้เพิ่นเอาเหรียญมาให้หลายกองมีแต่เหรียญสิบแบบเดียวกันเหลืองทั่วเลย
ครับ
ไอ้ไอ้วางวางวางใส่พื้นขี้ตมด้วยค่ะตรงตรงเสาเซอร์ขึ้นมา
อืม
เซอร์ขึ้นมาจึงรู้ว่าเป็นเหรียญพ่อหลวงค่ะ
ครับ
ค่ะ
รัชกาลที่สิบ
ค่ะ งวดนี้มั่นใจแห้งค่ะ
เหรียญ เอาเหรียญหาหรือเหรียญสิบเหรียญหยังครับ
เหรียญสิบล้วนล้วน
ครับผม
ล้วนเลยจ้ะ
ครับ
มั่นใจมากเลยนี่งวดนี้ค่ะ
มันใจแห้งว่า
ค่ะ
เลขตัวไหนสิมาครับ
แต่ว่าถ้าฝันแนวนี้ให้ซื้อศูนย์หนึ่งค่ะ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์เนาะครับเนาะ
มันมันมันจะไม่เป็นหนึ่งศูนย์ค่ะ ถ้าเลข
ครับผม
ถ้าถ้าเลขไอ้ นั่น
ครับผม ถ้าเลขหยังครับ
ถ้าเลขน้าหนิงฝันนะมันจะชอบออกตัวกลับค่ะ มันจะมันจะบอบอกตรงๆค่ะ ถ้ามาแบบนี้ก็จะเป็นตัวกลับเหมือนเดิม
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
มั่นใจศูนย์หนึ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เอาครับแนวทางวันที่สิบหกครับแล้วก็ตัวเก่าวังที่มาตามนี่
จ้ะ
สามหนึ่งแปดกับศูนย์แปดนี่ ฝันจังไดก่อนคือครับจำได้บ่
ไออันนั้นฝันว่าเข้าป่าไปหาเห็ดค่ะ
โอ้เขาพาไปหาเห็ด
อันนั้นไปหาเห็ดได้ไอ มีไอ ไผปลาห้องไห้ไผปลาห้องไห้มาไอห้อง
มาบอก
ห้องไห้สะอื้นแล้วก็ออกมาเป็นเลขสามหนึ่งแปด
ครับ
แต่ว่าน้าหนิงให้ไปถ้าเป็นแบบนี้น้าหนิงให้ไปศูนย์แปดค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่โค้งสุดท้ายนี่
โค้งสุดท้าย
มาตัวใหม่
มาแล้วค่ะ เป็นไอ ไอเหรียญสิบค่ะ
เหรียญสิบ
เหรียญสิบลายสนันพื้นหอบขึ้นมาหอบขึ้นมาหอบขึ้นมามีแต่เหรียญสิบล้วนไม่มีไม่มีเหรียญอื่นแกมเลยค่ะ
ครับเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ค่ะ ศูนย์หนึ่งศูนย์หรือว่าศูนย์ศูนย์หนึ่งก็ได้ค่ะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์
อาจจะเป็น
หรือ
หรือว่าวันนั้นเด็ดก็ได้อะหนึ่งศูนย์ศูนย์ก็ได้เบียดเข้าไปมันก็เป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ
อ่ะอ่ะครับผม ครับผม ครับผม
ศูนย์ศูนย์ก็หนึ่งศูนย์นี่แหละค่ะ
ครับ
ศูนย์หนึ่งนี่แหละจ้ะ
ครับแล้วก็เลขชุดเก่า
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะเอาน้องตุ๊
ค่ะ ค่ะ มั่นใจค่ะ ให้ออกไอ
มั่นใจ
ไอถ้าออก ศูนย์แปดบนแล้วก็ศูนย์หนึ่งล่างก็ไม่ก็ทั่วประเทศนะคะ
รวยยกช่องเนาะครับเนาะ
เอฟ ซี ตรงนี้ค่ะตรงม้าค่ะ
ครับมาแน่นอนครับ
<laughs> ปันดีปันนี่
ค่ะ
ครับผมถือมาหลายงวดครับท่านผู้ชมเนาะขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งครับน้องพุทโธถามยังไงครับ
ค่ะ
บ่มีแล้วครับ
บ่มีต้องมีสามดาว
บ่มีค่ะ
บ่มีครับท่านผู้ชมอ้าวครับขอบคุณครับน้าหนิงครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณค่ะน้าหนิง
ครับ
ค่ะ
ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้าหนิงค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายฝันเห็นรัชกาลที่สิบเหรียญสิบค่ะท่านผู้ชม เอาเงินเหรียญสิบมาให้เต็มกำเลยค่ะท่านผู้ชมน้าหนิงว่าถ้าน้าหนิงฝันนั้นเลขมักจะกลับศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ศูนย์แปดเป็นคลิปแรกที่ทอมีสามดาวติดตามน้าหนิงสามหนึ่งแปดค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้าหนิงเนาะค่ะเนาะประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีกระเบาแอมบะทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ